ยินดีที่ได้พบกันครับเช้าวันอังคารที่ 1 พฤศจิกายนนะครับวันนี้ วันแรกของเดือนพฤศจิกายน วันที่ 1 เดือน 11 นะครับ <coughs> อุบลราชธานี ยิ่งสาย ลมยิ่งพัด แรงนะครับลมหนาวนะครับ ฟัง พยากรณ์อากาศ เราก็ตกใจเอ๊ะ คือเมื่อเช้านี่มัน20 21 องศานะครับ เห็น กรมอุตุ ในตัวพยากรณ์อากาศ คาด หมาย อากาศ ในวันพรุ่งนี้ อุณหภูมิจะลดต่ำลง จาก 21 องศาเช้าวันนี้ เป็น 16 องศาเช้าวันพรุ่งนี้ อายะ นี่มัน 5 องศาในวันเดียวเลยนะ ถ้าเป็นจริงอย่างนั้นนะ <coughs> คือพอเริ่มสายๆมาสัญญาณมาแล้วนะครับลมเริ่มพัดแรง มีสายแล้วมีแนวโน้มแล้วนะครับว่า น่าจะเย็นอย่างที่ท่านคาด การณ์นะครับ แต่จะลงไปถึง16องศาหรือไม่นี่เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับเพราะว่า16องศา จาก21องศาลงในวันเดียวนี่มัน ปรับตัวกันยังไงอะปรับตัวกันให้ทันแล้วกันนะครับดูแลสุขภาพกันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ ต้นฤดูหนาวร่างกายจะยังปรับยังไม่ทันได้เสื้อกันหนาวเสื้ออะไรก็ยังอาจจะยังซุกๆอยู่ก็คงต้องรีบเอามาสลัดเอามาดูแล้วล่ะว่าต้องเตรียม นะครับให้ความอบอุ่นต่อร่างกายลูกหลานด้วยนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงไวนะครับเห็นว่า จะเย็นอย่างเงี้ยอยู่สักวัน2วันแค่นั้นเอง16-17องศาเนี่ยนะครับแล้วก็จะเด้งเด้งกลับมาอีกแล้วนะเป็นอุ่นๆขึ้นมา20กว่าองศาอีกแล้ว เนี่ย พอมัน แปรปรวนอย่างนี้ก็สุขภาพสำคัญนะครับ <coughs> เช้าวันนี้ ไปวิ่ง ก็เจอเพื่อนฝูงพวกวิ่งยาวนะช่วงนี้ เนื่องจากช่วงนี้ต้องไปส่ง ลูกแต่เช้า เพราะว่าทาง โรงเรียนเขาจัดให้มีการเรียน เสริมในตอนเช้า8 โมงเช้านั่นหมายความว่าเราต้องไปตั้งแต่7 โมงนะครับถึงโรงเรียน7 โมงเสร็จๆก็กว่าจะจบ9 โมงวิ่งยาวนี่ยิ่งยาว ไม่เร็วนะวิ่งไม่เร็วแต่วิ่งยาวคือเรามีพัฒนาการ มีความเปลี่ยนแปลงวิ่งมานาน <laughs> คือวิ่งช้าลง <laughs> ตามวัยนะครับวิ่งได้ช้าลงแล้วก็ แต่จะวิ่งได้ เรื่อยๆวิ่งได้เรื่อยๆเดินวิ่งอ่ะไม่ใช่จริงจังอะไรนะครับเดินวิ่ง บางทีก็เน้นสนทนามากกว่า <laughs> เช้าไปวิ่งปีนี้ทั้งปีมาเรามาดู record ซึ่งเราก็ record ทุกวันบันทึก กันลืม ไม่มีอะไรหรอก 4,600 โลแล้วเช้านี้นะ ก็ไม่เลวอ่ะแต่ย้อนกลับไปปีที่แล้วณเวลานี้เดียวกันของปีที่แล้วนะปีที่แล้วเรา เลย 5,000 ไปเยอะแล้วนะ <laughs> แสดงว่ามันถดถอยลง <laughs> ร่างกายนะมันก็ไปตามวัยแหละนะครับ เราไม่ต้องฝืนเนี่ยเราไม่ต้องฝืนดูสังขารตัวเองด้วยนะครับ <laughs> ช่วงนี้วิ่งจริงจังขึ้นอาจจะด้วย วิกฤตโควิดใช่ไหมเราหยุดมา3 ปีแล้วก็มีโอกาสได้มาวิ่งอ่ะ พอย้อนกลับไปดู record ดูบันทึกการวิ่งย้อนหลัง3 ปี คือ พอช่วง ที่เรา leave หยุดงานมา3 ปีเนี่ย จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะหยุดนานขนาดนี้แต่ว่าเอามันตกกระไดพลอยโจร ต้องมาเจอสภาวะโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับก็ ล่วงเลยมาถึงวันนี้3 ปีเศษแล้วนะครับ เราก็ไปดู record อุ้ยถึงวันนี้3 ปีเศษเนี่ยกับ1 เดือนเต็มๆนี่นะครับ3 ปี 1 เดือน วิ่งทะลุ 15,000 กิโลเมตรไปแล้ว ก็ไม่มากไม่น้อยก็พอสมควรนะครับปีละเฉลี่ยแล้วปีละประมาณ 5,000 โล ก็เอา หลังจากนี้คงต้อง เอาเพลาลงบ้างแล้วล่ะ ร่างกายสังขารนะครับก็เอาเน้นรีแลกซ์นะครับผ่อนคลายให้ ก็เรียกว่าอะไร ตามวัยนะ <laughs> คือเห็นหลังๆเห็นพี่ๆน้องๆไปวิ่งซึ่งก็วิ่งนักวิ่งโออุบลเรามีเพื่อนฝูงพี่น้อง นักวิ่งเก่งๆ เดิมก็ วิ่งด้วยกันนั่นแหละนะแต่หลังๆมานี่วิ่งกับน้องๆก็ไม่ได้แล้ว <laughs> ครับ คือเขา up level ไประดับ ภาคแล้วล่าสุดนี่บางคนบางท่านขึ้นไประดับชาติแล้ว <laughs> โอ้นี่ก็ชื่นชม ต้องชื่นชม วิ่งดีวิ่งเก่งแล้วก็สถิติดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ ติดตามให้กำลังใจนะเชียร์เชียร์เชียร์ เห็นคนวิ่งดีเราก็ทึ่งนะโอ้โหวิ่งกันได้ไง อย่างล่าสุดน้อง น้ำเนี่ยที่วิ่งอยู่บนเนี่ย ผู้หญิงนะ อายุ30ต้นๆนะ เดิมก็วิ่ง ไล่ๆกับเราเลยแหละนะครับวิ่งเริ่มต้นวิ่งมาไล่ๆกับเรานี่แหละ <laughs> เพราะเขาก็มีลูกตัวเล็กๆเหมือนกันเราพอเริ่มมาวิ่งลูกโตขึ้นก็ได้มาวิ่ง แต่ก็ยังน้อยไง แล้วก็โอ้หุ่นให้ด้วยนะแล้วก็ความตั้งใจความอดทนนี่ สุดยอดนะครับต้อง คารวะละ <laughs> ล่าสุด งานบางแสน มาราธอนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ที่สองโอ้ ที่สองผู้หญิงนะที่สองผู้หญิงโอ้ สถิติ3 ชั่วโมง 7 นาที <laughs> วิ่งด้วยกันไม่ได้แล้วไอ้น้ำเอ้ย <laughs> สุดยอดสุดยอด โอ้ตาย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  นี่ของจริงของจริงนะนี่ของจริงนะติดตาม มาตัวนี้นะครับ อนาคตอีกไกลนะ คือแถบภาคอีสานเนี่ยเธอ กวาดเรียบแล้วชั่วโมงนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ไม่เท่าไหร่แล้วปีนี้ปีหลังมานี่ฟอร์มหลังมานี่ นะไปสนามไหนนี่ต้อง เว้นชื่อไว้ให้เธอล่ะ <laughs> ที่หนึ่งโอเวอร์ออนี่ต้องเว้นชื่อไว้ให้เธอนะ เอาติดตามเชียร์นะนี่ เราเห็น มองมา ติดตามมาเรื่อยๆก็เห็นพัฒนาการนะ แต่ สำคัญยิ่งกว่าไหนการฝึกซ้อมนี่สม่ำเสมอแล้วก็ นะครับจริงจังนะอันนี้จริงจังนะครับ ก็เป็นครอบครัวนักวิ่งที่น่ารักนะครอบครัวน้องน้ำก็โอเคเราก็เห็นแล้วแหละลูกทั้งลูกๆด้วยทั้ง แฟนก็ด้วยคุณคริสด้วยนะครับก็ เชียร์ต่อไปนะนักวิ่งเห็นนักวิ่งที่วิ่งอยู่ด้วยกันมีพัฒนาการมีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จเราก็ดีใจแหละนะครับ ก็เราก็ตามเชียร์แหละนะครับ ส่วนพวกเราพวกอาวุโสสวก็เอา วิ่งได้ไม่เจ็บไข้ก็ดีใจแล้วนะครับเอาตามไปตามวัยนะครับ <coughs> เช้าวันนี้พออากาศมันเปลี่ยนแปลงมาอย่างเงี้ย มันก็ เห็น เขาเรียกว่าอะไรเห็นความเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลอย่างชัดเจนแต่อย่างนั้นก็ตามเนี่ยเจอพี่ที่หลายท่านที่เพิ่งเจอหน้ากันเมื่อวานเปิดเทอมวันแรกมาส่งลูกหลานยังไม่เจอวันนี้เจอกันนะครับโอ้ก็เห็น พูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่หลายที่ก็ ยังสาหัสอยู่นะครับก็ บางพื้นที่บางจุดในอุบลราชธานีเนี่ย ประเมินแล้ว ลักษณะ มาทรงนี้ มีโอกาส ไปถึงกลางเดือน หรือปลายเดือนพฤศจิกาปลายเดือนนี้นะครับระดับน้ำถึงจะเข้าสู่ภาวะปกติโอ้ก็หนัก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 ปีนี้หนักต้องเรียกว่าหนักแล้วก็ เหตุที่น้ำเริ่มจะ ถึงแม้จะไม่มีฝนตกนะครับในพื้นที่นะครับ เหตุที่น้ำชะลอ การลดลงเริ่มจะ ยังช้าอยู่เนี่ยเพราะว่า น้ำทางตอนในทาง อีสานตอนกลางจาก มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรเนี่ย ยังปล่อยมาอีก คือเพราะว่าฟังข่าวเมื่อวานเนี่ย ที่ ร้อยเอ็ดก็ยังน้ำท่วมหนักอยู่นะครับ ถนนสายร้อยเอ็ด ไปกาฬสินธุ์เนี่ยที่ผ่าน ที่ต้องข้ามแม่น้ำชีนะครับน้ำล้นตลิ่งก็ยังท่วมผิวจราจรอยู่ถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าทาง <coughs> กรมทางและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกู้ได้รถสามารถสัญจรได้ปกติหรือยังนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าน้ำคือมวลน้ำพวกนี้มันลงมาที่อุบลราชธานีทั้งนั้นนะครับนี่ ก็คงจะทำให้ สถานการณ์ที่ น้ำท่วมในบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งอยู่ริมแม่น้ำนะก็จะลดลงได้ช้าลงก็คงจะยัง อยู่ในสภาวะนี้ไป พอสมควรนะครับก็โอ้โหนี่ยิ่งเข้าสู่ฤดูหนาวลมแรงอยู่หน้าหนาวก็ยิ่งลำบากแหละเพราะว่า อาศัยอยู่ในเต็นท์ที่พักที่ทาง ราชการจังหวัดเทศบาลอบต.จัดหาให้เนี่ยมันก็ไม่สะดวกแล้วก็มีผลกระทบก็สุขภาพก็ ผู้สูงอายุก็มีเด็กเล็กก็มี ก็ หวังว่ามันจะคลี่คลายไปโดยไวนะครับ วันนี้ก็ ถือว่า สถานการณ์ทั่วไปก็จะเข้าสู่ ภาวะปกติ เรื่องโควิดที่เราผ่านไปแล้วนะผ่านไปแล้วชัดเจนถึงแม้จะ มีสัญญาณ มีข่าวบางจุดในประเทศจีนเมื่อวานเนี่ย ก็คือข่าวเมื่อวานนี่แหละนะครับ ดิสนีย์แลนด์ที่ไหนที่เซี่ยงไฮ้หรืออะไรสักอย่าง ก็มีปัญหาอีกว่ามีผู้ติดโควิดแล้วก็รัฐบาลเขา zero COVID ไง <laughs> นโยบายเขายังอย่างนั้นอยู่นะคือเจอที่ไหนก็ล็อกดาวน์ที่นั่นปิดที่นั่น ต้องสกรีนต้อง CPR ต้อง <coughs> PCR ต้อง ATK โอ้โหเนี่ยปัญหายังมือดูเหมือนว่าบางพื้นที่ก็ยัง เข้มงวดอยู่ในขณะที่บ้านเราตอนนี้ก็ open แหละ open เป็นเที่ยวกัน สถานที่ต่างๆก็เปิด ปกติ ไหมปกติเลยนะผมใช้คำว่าปกติเลยล่ะเพียงแต่ว่าโอเค โดยความเคยชินแล้วก็อาจจะเห็นว่ามันจะมีประโยชน์ เรื่องแมสนะครับเราก็ยังมีอยู่นะครับเมื่อไปในสถานที่ <coughs> ห้างสรรพสินค้าโรงภาพยนตร์ ตลาดหรือไม่ก็การ เดินทางด้วยพาหนะสาธารณะใช่ไหมครับรถยนต์รถทัวร์รถไฟเครื่องบินเนี่ยการใส่สวมแมสดูเหมือนว่าเป็น เรื่องปกติกันพวกเราของพวกเรากันไปแล้วนะครับ มันก็ดีนะในแง่นึงมันก็ดีโดยเฉพาะหน้าหนาวนี่โอ้มีแมสมันช่วยได้เยอะลมๆเนี่ย ไปโรงเรียนลูกหลานไปโรงเรียนวันนี้ ต้องมีแมส ทุกคนโดยไม่ต้องให้โรงเรียนบอกโรงเรียนสั่งนะครับเหมือนกับเป็นอัตโนมัติแล้วนะครับ แต่ก็ ยังไงก็ การไปท่องเที่ยวในชั่วโมงนี้ ซึ่งมันเป็นการ ท่องเที่ยว เปิดให้มีการ ให้กลับมาใช้ชีวิตปกติคนเราก็อัดอั้นนะ อัดอั้นจากโควิดมา3 ปีใช่ไหมครับก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็แออัดหนาแน่นไปด้วยผู้คน เราเห็นข่าว จากเกาหลีใต้เมื่อวันซืนวันก่อนนี้แล้วก็เมื่อวานซืนนี้ที่อินเดียเราก็ต้องย้ำ กันเลยนะเห็นหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขาก็ มา เขาเรียกว่าอะไรมีมาตรการแล้ว ก็ป้องกันเนี่ยไม่ให้อยากให้เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นอีกนะครับมันโอ้ฟังเห็นแล้วก็สลดหดหูใจนะครับ ก็จะเข้าโหมดใช่ไหมโหมดปีใหม่ด้วย คริสต์มาสปีใหม่งานเฉลิมฉลองช่วงปลายปีเนี่ยมันเยอะ ก็ต้องตามฤดูกาลช่วงนี้มันฝนซาใช่ไหมส่วนหนึ่งตามฤดูกาลส่วนที่สองมันถูก ปิดมาล็อกดาวน์มาหลายปี ทั้งคนไทยและคนต่างชาติทุกชาติทั่วโลกมันก็ประมาณนี้เราพอจะ คาดการณ์ได้อยู่แต่ไม่คิดว่ามันจะ รุนแรงขนาดนี้นะครับ ก็เป็น อย่างน้อยก็ ระมัดระวังนะครับเป็นบทเรียนให้ แต่ละฝ่ายได้ระมัดระวังส่วนตัวเราเองครอบครัวก็เพื่อนฝูงก็ ต้องระมัดระวังนะครับในส่วนของภาคที่เกี่ยวข้องกับ สถานที่ องค์กรที่ต้องเป็นผู้จัด งานอีเวนต์ต่างๆนะครับในว่างานเฉลิมฉลองงานเทศกาลต่างๆเนี่ย ก็ต้องกระชับกันละ เข้มงวดกันชัดเจนนะครับมันมีบทเรียนแล้วนะครับ หนึ่งเอาละแต่ใครจะบอกว่ามัน วัวหายล้อมคอก ไฟไม่ฟางก็เอา ก็ยังไงมันก็ต้อง นะครับ ต้องทำได้เอา มาตรการอะไรที่พอจะมาป้องกันเหตุได้ก็ต้องทำตรวจตราหรือว่า มีกติกาชัดเจนนะครับเอา วันนี้ก็วันนี้เมื่อเช้านี่วิ่งเยอะกว่าปกติ มานิดหน่อย <laughs> คือเราเห็นตัวเลขเราอยากไปให้ถึง ตัวเลขที่เราต้องการมันก็เอาละแต่ไม่เป็นไรมันไม่ได้เหนื่อยมากนะมันแต่ใช้เวลามากเกือบ2 ชั่วโมง <laughs> นะครับ ก็ จะ ช้าไปหน่อย แล้วก็ บรรยากาศมันก็อาจจะเป็นใจด้วยแหละนะครับอากาศยิ่งสายปกติยิ่งสายยิ่งร้อนวันนี้ยิ่งสายยิ่งเย็น นะซึ่งคาดว่าบ่ายนี้ก็คืนนี้น่าจะเย็นลงอย่างที่พยากรณ์อากาศว่าลงมาถึง 3 4 5 องศาแหละผมว่าดูทรายแล้วนี่มันเย็นกว่าเมื่อเช้าอีกด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ ก็ ดูแลสุขภาพนะครับ มี อากาศเปลี่ยนแปลงลักษณะอย่างนี้เข้ามานี่มันก็ ปกติโควิดธรรมดามันก็เราก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้วนี่มันอากาศหนาวมานี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้สถานการณ์โควิดมันคงไม่กลับมาอย่างที่เราเป็น มีประสบการณ์ใน3 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าก็อย่าประมาทเพราะว่าเมื่อเช้าเจอบางท่าน <laughs> เจอน้องๆบางคนก็บอกว่าเพิ่ง ที่ไม่เห็นหน้ากัน ก็เพราะว่าติดโควิดเพิ่งหายเห็นไหมมันก็ยังมีอยู่นะครับอ้าว ยังไงก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับดูแลสุขภาพมีสุขทุกคนนะครับมีโอกาสมาพบกันใหม่ในวันถัดไปวันนี้สวัสดีครับผม